โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีช่างชาญครับผม ก็ไปทำอะไรครับยืนดูผลงานครับ ให้เด็กน้อยเชื่อมอะ3 คนนะ3 เครื่อง นั่นแหละ ไล่เชื่อมแล้ว วางตำแหน่งเรียบร้อยฮะไล่เชื่อมเลย ลูกพี่ก็ยืนดูครับ ก็น่าจะไปยืนดูตรงที่ร่มเนาะ มายืนดูตรงตากที่ตากแดด <laughs> นี่ฮะ ช่างอัน นี่ ฮะตู้ใหม่ อันไหนนี่แหละ ไม่ใช่อันนี้เก่า อันใหม่อยู่ของโน้นละ เอา เฮ้ยวันนี้ได้น้ำจิ้มของแท้เลยเว้ย โอ้ปกติได้น้ำจิ้ม จาระบีเก่า <laughs> นี่ฮะน้ำยาล้างโฮมิกฮะ นี่ครับเวลาเรายกพับปุ๊บมันก็จะพับอย่างนี้เลยนั่นแหละ แล้วก็เหมือนกันกับ รถทั่วไปครับตามท้องตลาด นี่ ตามข้างๆกันนั้นก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เชื่อมเก็บ รอยเชื่อมให้หมด ต่อไปก็จะเอากระบอกมาติดตั้งอะ น่าจะติดตรงกลางเนี่ยกระบอก ตรงกลางเนี่ย ลูกเขยอะลูกเขยอู่สายแบก ลูกเขยอู่สายแบกเขาคอกอะ นี่ โอ้ย้อนแสงหน่อยอะ ของโน้ตช่างกำลังพ่นสีอยู่ครับ เดี๋ยวให้เชื่อมไปก่อน ดูช่างทำสีนิดนึง คันนี้ช่างหายครับ หายไปไหนไม่รู้ครับ 2-3 วันแล้ว เกี่ยวข้าวมั้ง นี่อ่ะ ก็พ่นสี รองพื้นอะ พ่นสีจับเหล็กเรียบร้อยครับแล้วก็รองพื้นต่อเลย อันนี้ก็สีเขียวแน่ๆครับ ข้างในเก๋งเป็นเขียวแล้วนี่ โอ้ย แจ่มเลย สีเขียวก็ มีอยู่สองสีที่จะพ่นสีปืนอ่ะมันเป็น มีสีขาวกับสีบอลอ่ะ ไม่รู้ช่างจะเลือกสีอะไร ไอ้แพ็คนี้มันตัดไปใส่ตรงไหน
ฮะ
ใส่ตรงไหน ใส่ตรงบันไดมันเลยเหรอ
ฮะ
ทำบันไดมันเหรอ
ทำ
ทำอะไรนะ ใส่กระบอก เอาไปใส่กระบอก
ไม่ใช่เอามาโชว์ดิ
เหรอ
บันได
พอแล้วจะเจียเอาอะไรเนียนขนาดนั้นเดี๋ยวก็เชื่อมอีก
ไม่เข้า
นี่ ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นที่เปิดแบตเตอรี่ออกครับนี่แบบนี้ นี่ นะครับ ปึ๊บ ก็จะทำที่ล็อกตรงนี้ทำที่ล็อกแล้วก็ ทำที่ เปิด ที่จับครับฝั่งนู้นก็มี ออกมานี่ใกล้เลิกเจ๊
ฮะ
ใกล้เลิกเจ๊
นี่ดักกลับเลย
ฮะ
ดักกลับ ดักทานี่
ดักประกับหรือดักโตรกบอลเลย
ดักทานี่
นี่ดักท่านี่โตรก็เละเลย เนี่ย นี่มันต้องใส่ท่านี้ครับ นี่ เพราะว่าตัวหนังสือญี่ปุ่นมันก็เขียนถูกแบบนี้ ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว แสงแดดจ้าเลยเดี๋ยวเราไปหา มุมเหมาะๆเลย เดี๋ยวจะล้างเกียร์เลย ว่าลูกพี่เมื่อไรจะต่อหลังคาไปทางนู้นอีกนะ ต่อไปอีกสักสองเสาอ่ะ จะได้ร่มๆหน่อย
หาที่เยี่ยมแล้วหาว่าสร้างเดือนมาแล้ว
นี่สามหนุ่มสามมุมไล่เชื่อมเลย มีหูเลย เชื่อมหู ไว้เกาะโซ่ นู่น ฝั่งโน้นก็มีอ่ะ ไว้เกาะโซ่ บันไดมันนั่นแหละ เข้าไหม เข้า พอดีแหละ เคาะหน่อยก็เข้าแล้ว
เครื่องประจำต้องตบเตอใหม่ เครื่องประจำต้องตบเตอใหม่
เข้าแล้วแพ็กเมื่อกี้เข้าแล้วดิ
ตบตาเลย
ไหนกระโดด ไหน
เอ๊ะ
ต้องเติมไง
ฮะ
ต้องเติมไง
ต้องตบเตอ
รอบ
รอบเลย
กดปุ๊บประมาณ3 วิ ให้ออกไม่ใช่
สายยาวป่ะ
ใช่ ก็จะออกให้ข้างหน้า
ชักสั้นชักสั้นอันนี้รถชักสั้น ทำชักยาว
ตรงไหนมั่ง อันนี้ตรงนี้ สองอันสี่อัน หมดยางเครื่องหมดยางไปเอาอีกไหม เอามาอีกไหมเอา
พอแล้วสามเครื่องพอแล้ว
อาก้อนมาด้วย
อะไรนะ
นั่นแหละ
แต่ก่อน
เอาอาก้อนมาเชื่อมเลย
สองตู้ลมเต็มตัวเนี่ย
<laughs>
ห้าตู้ ลมหมด ตรงนี้สายรอบ
ช่างแก้มบอกให้หัดเชื่อมลวด L เดี๋ยวได้ใช้งานลวด L น่ะ ก็ มาดูช่างเชื่อมกันแล้วกันครับ คลิปนี้
ร้านมันไม่หมด
โอ้ปักน้ำก่อน จะขยับ น้ำก่อน
ทำเรนนะต้องเก็บตังค์แล้ว
แย่ง
โอ้อันนี้จก หมดตาไม่มันตรองหนับน้อง
เป็นตังอันนี้มั้ย
นี่บ้านเฮ้ยหนังเลย เดะ ข้างหน้าก็มีช่างอยู่สองคนเนี้ยกำลังขึ้นอยู่สองคันนะ สีบอลใช่ไหมช่าง ลายสีบอลเหรอ บอลสีบรอน เอาพื้นมันสีบอลเลย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โอ้ เมื่อเช้ามาเชื่อมลูกดอกยิงหนูครับแต่ลืมเปิดลมโอ้ น่าทำไมเชื่อมไม่ติดเชื่อมไม่ติดลืมเปิดลม
แต่ต้องมีหมดแล้วบอก
ยังครบแล้ว เหล็กมายังไม่รู้ ใส่ที่หลังได้
นุ่มหน้าเลยเราเจงมา
ได้
เชื่อไหมเราเจงจะบาด
เดาะมันจะมา ดาะมันกัด ไม่รู้ว่าสนามไปมัดยังไงมันแดดยัง มาเต็มเลย
เออผมก็มัดทางที่ตรงทำงาน ทางงานผมไม่ได้ทำ
ไม่ขึ้นเอาไปติดลงที่
เออแดดมันยังไม่ต่ำไงมันยังสูงอยู่ อาทิตย์ยังสูงอยู่
แล้ว
ว่านี่ ดูรอยเชื่อมฮะ เรียกว่าเกล็ดอะไรเรียกเกล็ดปลาหรือเปล่า มีเขียนห้ามจับเย็น โอ้ บูทพวกนี้ก็ทำแบบตัดเองเลยครับ
ลวดอะไรช้าไง
เนี่ย
ย้ายโหนะ
เครื่องตัดอยู่นู่น
ขึ้นลงก็ได้นะ โอ้ทำแล้ว สุดยอด
บะกราลเลย กราลบอลโลเวีย กราลวัตโลเวียได้ดะเดชะเลย ตาชื่อตะวันดิ
เดี๋ยวเขาเชื่อมา การชื่อกัน
เออ
เดมาแผ่นตามเดือนเนอะ
เด้
เลย ตีนไก่อยู่ เลยมันเฮียนติงอยู่ อะไรอยู่ ไอ้วัดออกมานี่เท่าไหร่ ฮะ นั่นแหละ วัดดิให้มันเท่ากันนะ ดูให้ติดขอบเลย ไปมัดติดเส้น
ไหน
ไหน
นี่ไง
ใส่ตรงไหน
นี่ไงใส่ตรงกลาง
ใส่ก็ได้
ได้
ติดคน
อ๋อเดี๋ยวก็จะจบแล้วแหละ ก็รอปูพื้นเนี่ยแล้วก็ให้ช่างพ่นสี ช่างสีมีคนเดียวครับ งาน พ่นสี โอ้นี่ช่าง สวมสีอะสีบรอนซ์เนี่ย เป็นสีสกอตวาเลน กับสีสำหรับพ่นพวกรถยนต์พวกอะไรเนี่ย ก็จับทนนานครับผม เดี๋ยวก็ช่วงตรงพื้นอะไรพวกเนี้ยเป็นสีดำอะ ช่วงล่างพื้นแล้วก็ ช่วงข้างหน้าเนี่ยเป็นสีดำ มันจะได้ตัดกันเนี่ย สวยงาม เดี๋ยวไล่เชื่อมกัน เอาให้เสร็จอะ นี่ประมาณนี้ ก็ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ